จิตพระพุทธ จิตพระเจ้า มีความสมบูรณ์ของ 1. เมตตากรุณารักไร้เงื่อนไข 2. จริยาไม่ผิดลูกเมีย จะอ่อนน้อมรู้คุณ กาลเทศะ แจ้งจิตเคารพทุกคนคือฉันเอง 3. มีจิตมโนธรรมสำนึกไม่ลักทรัพย์ รู้สิ่งไหนควรทำไม่ควรทำ 4. สัจจะไม่พูดปด ส่อเสียดนินทา 5. มีปัญญาไม่ดื่มเหล้า คือศีลปกตินั่นเอง เป็นพื้นฐานสู่พระพุทธะ เท่ากับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง ดังเมื่อคนธรรมดาบรรลุวิชาความรู้ เขาจึงเป็นบัณฑิต และเมื่อบัณฑิตได้บรรลุความเข้าใจในสรรพสิ่ง เขาจะกลายเป็นคนธรรมดา การเข้าถึงพระพุทธะ เท่ากับทำชีวิตแสนเรียบง่ายแต่ลึกล้ำ มุมมองกระจ่างหลากหลายมิติ รู้แจ้งและวางลง ผม นพ อัศวะ ด้วยรัก